สวัสดีครับพบกับช่องรัชนีมาแชร์นะครับโดยพี่อ๋อเป็นแอดมินให้นะครับช่วงนี้นะจนกว่ารัชนีจะ มาทำช่องเองนะครับก็เป็นแอดมินให้นะครับจะได้ยินเสียงพี่อ๋ออยู่ในช่องรัชนีมาแชร์ตลอดนะครับช่วงนี้นะ นะครับมาแล้วนะครับรถทัวร์ ทัวร์นะครับที่อาจารย์ป้อมไปปล่อยเลขบนรถให้วันนั้นนะครับถูกกันทั้งคันนะครับถูกกันทั้งคันเลยวันนี้เดินทางมาแล้วนะครับเดินทางมาแล้วนู่นเนาะ ถูกทั้งคันนะครับวันนั้นไปปล่อยเลขเดี๋ยวเราจะบอกว่าปล่อยเลขอะไรนะงวดที่แล้วเนาะ ถูกกันทั้งคันครับ มาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ ทัวร์นะครับ มานะครับกลับมาอีกครั้งนะครับกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกลับมาอีกครั้งแล้วเดี๋ยวนะครับเราจะมาถามดูที่ว่ามีใครถูกมั่ง แล้ว เอฟ ซี โคราช ทุกคนที่มาวันนั้นหรือเปล่านี่หรือมามาเพิ่มหรือคนเดิมๆ เปลี่ยนนาได้เปลี่ยนนาได้อุ้ยนาเดิมอยู่ไหนเนาะนาเดิมๆนี่ไหนรายงานตัวไหนคนไหนถูกหวยยกมือหน่อยครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคนไหนถูกหวยยกมือหน่อยครับ เอ๊ะ ทำไมเงียบจัง <laughs> ทำไมทำไมเงียบจังไม่มีใครถูกเลยเหรอ อุ้ยเดี๋ยว คนโคราชทำไมไม่เห็นถูกหวยล่ะ ได้แต่ตัวกลับเอากันอย่างดีได้ตัวกลับเนาะ เห็นเห็นนะยังเห็นคอนบุรียังถูกที่สองล้านนั่น จ้าสิบหกครับข้างหน้าห้า จุดขอโชคขอลาภสิบหกดอกครับนะเปิดทางเปิดอะไรก็ห้าดอกด้วยครับด้วย อ่ะ นะครับเอาแสดงว่าคนที่ถูกหวยไม่มาได้เนี่ยเนาะ เออเอา ทัวร์คันเดิมนะครับจากอาจารย์ป้อมให้ไป วันนั้นก็กลับมานะครับโทรหาอาจารย์ป้อมว่าจะมาวันที่ยี่สิบสี่ก็มาจริงๆนะครับวันนี้โอ้โหนะครับหลักกิโล นะหลักกิโลแทบแตกแน่นอนเนาะงวดนี้ เออเอา งวดนี้ขอให้โชคมันหมานทุกคนนะครับเด้อ งวดที่แล้วมากับอ่าของเขาเรียกว่า มากับ ทีมปู่เทพเนาะแล้วก็มา ถวายสังฆทานเนาะ นั่นเนาะถึงรูปไม่หล่อ คนโคราชหน้าตาดีทุกคนเอ้ยทุกคน คนโคราชหน้าตาดีทุกคนยกเว้นผม
ฉันก็ว่ามีคือกันนะ
นะคือกันวะ
เกี่ยวไม่ใช่โมคือกันนะ
เออแต่หน้าตาดีเนาะ คนโคราชโอ้ยสวยงามทุกคนเลยหล่อด้วย อืม <laughs> เป็นไงตา โอ้เอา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  เก็บไปหมด โอ้เอาเอาเอา อ่าเรามา กับผู้โชคดีรายใหญ่นะครับ พี่ เออนี่นี่หันหลังให้เรานี่นะครับได้ยินข่าวว่าถูกเป็นแสนนี่คนนี้คนนี้ เหมารถทัวร์มาเลยนะครับนี่
มาแต่เขา
มาเขามาครับ
รางวัลที่หนึ่งวันนี้กี่มา อืมรางวัลที่หนึ่งก่อนจะกี่เหมา
รางวัลที่หนึ่งถึงจะมานี่ครับมานะถูกเป็นแสนนะครับถูกเป็นแสนเลยใช่ไหมครับ
อืมไม่ถึงดอก
นี่ขาดขาดอีกเก้าบาท <laughs> อยู่หนองมูลมากเลยไหมครับนี่
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยหนองมูลมากทั้งหมดเลยนะครับทำไมถึงถูกคนเดียวต้องเป็นเกือบแสนไปนะคนอื่นเขาไม่ถูกนำบอกถูกตัวไหนถูกตัวไหน
ถูกแต่เลขท้ายสามตัวศูนย์สามเจ็ด
โอ้ นี่เลยครับคนโคราชเลยครับเด้อคนโคราชนะครับเน้นที่คนโคราชนะครับคนโคราชบ้านเอง
ไปจกนั่นไป
บ้านกันเองนะ
ไปจก
งวดนี้งวดนี้งวดนี้เราลุ้นเนาะจะได้อะไรนะ
ที่แม่ไป แม่จกแล้ว
งวดที่แล้วได้ได้มามามา คราวที่แล้วมาก็เขามากับรถทัวร์ใช่ไหม
มา
มางวดนี้จะมาต่องวดอีกเนาะ
มา
เอาไปไปครับไปไปนะครับนี่ผู้
เดี๋ยวให้เขาเจ๊นั่นก่อน
เอาให้เขาเงียบๆก่อนเนาะ
มันไหลควันมันหายใจไม่อิ่ม
ให้เขาเบาบางก่อนงวดที่แล้วได้ตัวไหนนะ
ใช่สามตัวหนาศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์โอ้ถูกตัวเดียวกับอาจารย์ป้อมเลย อาจารย์ป้อมก็ถูกสองใบนะครับศูนย์สามเจ็ดสองใบ นี่ถูก กี่ใบเข้าไปนั่น
พอได้ใช้อยู่
พอได้ใช้อยู่พอได้ใช้อยู่ ไปนะครับนี่ครับ คนที่ถูกเยอะที่สุดใน ทัวร์นี้นะครับ นำโชคผู้นำโชค
ผู้นำโชคผู้นำโชค
ผู้นำโชคนะครับผู้นำโชคให้กับ
ผู้นำโชคเจ้าของรถเจ้าของรถ
ชาวโคราชนะครับ ถ้าไม่มีคนนี้ก็จะไม่มีใครได้โชค
ผู้นำโชคแต่ผิดตัวเดียวเด้อรางวัลที่หนึ่ง
พิษตัวเดียวโอ
นั่นมีหลักฐานไหม้เอาหลักฐานเก็บมาไหม
พิษเลขหยังครับ
ไม่ได้เอามาจะอยู่ในโทรศัพท์
โอ
อยู่ในโทรศัพท์
้มีหลักฐานมีหลักฐาน
พิษเลขหยัง
ก่อนนั่นแหละ
งวดอ๋ออ๋องวดก่อนงวดก่อนงวดก่อนยี่สิบสี่โอ้โหผิดตัวเดียวเนาะทำไมเขาไม่มีรางวัลข้างเคียงให้หนึ่งเนาะ
เนาะรางวัลผิดตัวเดียวนี่
มาแล้วมาแล้วนี่ครับนี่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 ครับนี่ครับ
คนนี้
คนที่ถูกเยอะที่สุดใน
โอ้นี่นี่นี่ล้วงนี่แล้ว
ใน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 ทีมเรานะครับ ในทีม
สาวนี่ได้รางวัลละแสนละแสน
โอ้งวดละแสน
นี่งวดละแสนนี่นี่ครับนี่เลยนี่เลยครับ
นี่มาแล้วงวดละนี่ได้เลขเจ็ดมาแล้วเลขเจ็ดเลขเจ็ด
เจ็ดโอ้มาถึงก็จับจับเลยนะครับ
ละแสนกว่า
งวดละแสนกว่าเลขเจ็ดมาแล้วเลขเจ็ดมาแล้ว
แสนกว่าแสนกว่า
เลขสี
สี่
่
อ่าอ่าอ่า
เจ็ดสี่อย่างน้อนี่เนาะ
อ่าใจเย็นใจเย็น
ที่เหลือก็ครึ่งแสนเนาะอันนี้เป็นแสน
ใจเย็นเย็น เป็นแสนเจ็ดสี่
แปด
แปด
อ่า
เจ็ดสี่แปดเจ็ดสี่แปด
ยิ้มเหมือนพอใจนะ
พอใจ
เนี่ยพอใจพอใจเลย
เหมือนมัก ถูกเลขมักเลยบ่
จ้ะ
โอ้ถูกเลขมักเลยเจ็ดสี่แปดเจ็ดสี่แปดเด้องวดที่แล้วได้เป็นแสนเนาะ
จุดเลขมากเลยอืม
งวดก่อนก็ได้แสนกว่าบาท
อืม
นั่นโอ้ยตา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 ย้ตายทำไมจะทำบุญได้อย่างเขาเนาะบัดนี้เหรอ
โอ้ โอ
นอนเฝ้าแท้ๆ
เจ็ดสี่
อ้าวเจ็ดสี่แปดเด้อเจ็ดสี่แปดเด้อ หืม เอา
แล้วก็ได้เป็นแสน
ยึดลอตเตอรี่
อุ้ยโทษ
เดี๋ยว
เอาเอาเอาเจ็ดสี่แปดเจ็ดสี่แปด
โอ้เจ็ดสี่แปดได้แล้วครับเจ็ดสี่แปด
ใครจะเป็นผู้โชคดี
ผู้โชคดี
เจ็ดสี่แปดได้แล้วได้แล้ว
เอากี่ใบพี่เอากี่ใบ
โอ้ยมีใบหนึ่ง
เอาใบเดียว
มันมีใบ
อ๋อมีใบเดียวนี่
เอาใบเดียว
เดียว
เจ็ดสี่แปดเจ็ดสี่แปด โอ
จานหนวดมีไหม้
ยไม่มี
มีไหม
โอ
มีแต่แปดสี่เจ็ด
้
โอ้โห
สี่แปดให้เบิ้งครับให้เบิ้งน้ำแน่
สลับกันได้ไหมคะ
เอานี่
ได้ใบเดียวดิ
ได้ใบเดียวนี่เจ็ดสี่แปด
อืม
เอาใบเดียวก็มีเสียว
อืม
มีอะไรที่ชอบอีกไหม
หยิบแล้วครับเจ็ดสี่
เอาสี่แปดไป
เออสี่แปด
สี่แปดเหมาหมดเอาใช่ไหมเนาะ สี่แปดเอาเหมาหมดไหม
งวดที่แล้วนะได้เป็นแสน
อืม
งวดก่อนก็ได้เป็นแสน
โอ
สีผักก็ได้
้
งวดนี้แกว่าแกจะเอาเยอะ
เอา
ตัวไหนอีกคะ
กว่าเดิม
สี่แปด
เหมาเมดมีเท่าไหร่เหมาเมด
เอาอีกไหมคะพี่
สี่แปดเอาอีกไหม เอาอีกมา
สี่แปด
สี่แปดมา
เก้า
สี่แปดรุมรุมมา สี่แปดสี่แปดดึงมาดึงมา
สี่แปดไหม
อ่า
มีเท่าไหร่เหมา
มา
เดี๋ยวต้องมาให้เลือกน้ำเด้อมาให้เพิ่น
อันนี้
เอา
เลือกน้ำ
เดี๋ยวนับกันเด้อ
เดี๋ยว
อันนี้มีเป็นชุดครับ
อันนี้ห้าใบนี่
ครับห้าใบ
มันไม่มีแปดสิบเจ็ดมีแค่ตัว ไม่เจ็ดสี่แปด
เจ็ดสี่แปดเป็นยังไงเจ็ดสี่แปด
เจ็ดสี่แปดไม่มี
ตัวนี้ด้วยไหมคะ
แต่ใบเดียว
อืมเอา
เนาะเผื่อมันผวนเนาะ
เอาลองดูครับ
อ่ะสนใจตัวใดเอาเลยครับ
อ่ะจำให้ดีเด้อจำให้ดีเด้อ
อ่ะ อ่า
นี่ได้ไหม
จำให้ดีด้วยนี่นะ
ค่ะค่ะหนูจำได้หนูจำได้
นี่ได้ไหม
จำให้ดีนะสี่แปดเจ็ดกลับนี่
กลับนิดนึง กลับเอาไหม เออ
ตัวนี้กลับ
ครับท่านผู้ชมโอ้โหครับเลขสี่แปดครับ
เอา อืมเอานะครับฮือฮาแล้วครับ บง
แค่นี้แหละอ่ะ
เอาเอาฮะ
เอาไหนมั่ง สี่แปดเอาไหม
วง วงการลอตเตอรี่ต้องต้องสะเทือน
ฮะ ต้องตะลึงแล้วต้องสะเทือนแล้ว
ต้องสะเทือนงวดนี้
เอากี่ใบครับ
ศูนย์สี่แปด
อืม
เอาศูนย์สี่แปดเอาเอานะ
มีเท่าไรเกลี้ยงมีเท่าไรเกลี้ยง
นี่นะครับสองสี่แปดกับแปดสี่แปดนะครับ
มีเท่าไรเหมาให้เกลี้ยงสี่แปดเจ็ดสี่แปด
อืม
นี่ครับผม
สองใบ
เจ็ดสี่แปดมีเท่าไรเหมา
อืม
เอาแค่นี้เลยอ่ะ
ให้เกลี้ยงครับเอาแค่นี้
เอา
อันนับ
อ๋อ
ไหน
เอานับมา
ยักไป
ของของแกใบไหนจับกันเด้อดิ
อืม
โอ้หนึ่งสองเออนับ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 
อันนี้ อันอันนี้บ่งามบ่ครับนี่
บ่
ไหนดอกไม้ตรงนี้
โอ
ตัวใดมันบ่เอาก็กลับเด้อเดี๋ยว
้
เอานะครับ
สลับกัน
ไม่รู้อะไรจะมาแล้วไงเราก็อยู่ที่หลักกิโลเนาะ สิบเอ็ดใบ
เจ็ดสี่แปด
สิบเอ็ดใบ เน้นที่เจ็ดสี่แปดแล้วก็ศูนย์สี่แปดนะครับสี่แปดเอา
สี่แปดตามด้วยสาธุ
ขอให้เฮงอีกครั้ง
เจ็ดสี่แปดตามด้วยสาธุ
อะไร
เด้
ไอเดือนเจ็ดสี่แปด
ครับผมอยู่โนนสูง
ไอ้บัตรเจ็ดสี่แปดเลขสามโตกับ
อยู่โนนสูงแต่ผมมาเกิด
นี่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 
ผมมาคนโคราชเอ้ยผมคนนนสีคิ้วเมียได้เมียโนนสูง
เออนี่เอามาไว้ข้างหน้านี่เลยนี่ นี่เจ็ดสี่แปดครับ
ครับมาอยู่นี่
นี่นะครับท่านผู้ชม
สองเดือนแล้ว
สุดยอดสุดยอด ครับนี่เด้อ
เจ็ดสี่แปดนะครับสิบเอ็ดใบสิบเอ็ดใบนะครับท่านผู้ชม
ก็ อะไรครับสองแสนกว่า สองแสนสองแสนห้า
จากโคราชนะครับ
ถือมาสูงวดถือมาสูงวด
อืม
งวดละ
ฮือฮาแล้วฮือฮาแล้วอาจารย์ป้อมปล่อยเลขแล้วนะครับอาจารย์ป้อมปล่อยเลขเด็ดแล้วนะครับอาจารย์ป้อมปล่อยแล้วนะครับ
โซ่โซ่
อาจารย์ป้อมมั่นใจตัวไหนครับ อาจารย์ป้อมเดี๋ยวสิมั่นใจตัวไหนเอา
ตัววงเลยพี่
ให้พี่น้องดูหน่อย
ตัววงตัววง
มั่นใจตัววงกลม ไหน ทำมือให้ดูหน่อยอาจารย์ป้อมมั่นใจตัวไหน มั่นใจตัวไหนครับ
หาศูนย์
มั่นใจศูนย์ มั่นใจศูนย์อย่างน้อยอาจารย์ ห้าศูนย์ห้า ศูนย์ห้า
สอง
โอ้ตัวนี้ ศูนย์ห้าสองอยู่บนอยู่ล่าง เจ๊ถามอยู่บนอยู่ล่าง อะไรเนี่ยสาม
สาม
สามเลขล่าง
หันมาที่นี่หันมาที่นี่
สามหนึ่ง
สามหนึ่งล่างสามหนึ่งล่าง
สามหนึ่งเลข เลขสามโต้คนไหนตัวนี้
ตัวเดิมตัวเดิม
อาจารย์ป้อม ครับ
อ๋อนี่มานี่
อันนี้มันล่าง
มานี่ ล่าง เจ็ดกับสามเนี่ยมันตัวเดียวกันเลย
เจ็ดแปดแปดก็ได้ ไปกลับมันหรอกกลับมาเลยออกมันออกทุกงวด แต่มันกลับไปกลับมาน่ะเลขในรักอ่ะ
อ่าคุณลุงมั่นใจ หลักกิโลต้องออกทุกงวดแน่นอน
มันออกทุกงวด
น่า
มันเลขมันกลับกัน
ใช่ออกทุกงวดเนาะ
แต่ซื้อไม่เคยถูก
เพราะว่า
ซื้อใบเดียว
ซื้อใบเดียว
ครับ
อ๋อ
มันมีติดถูกเลขเดียวไงมันมัน
อืม
ออกไม่ถูกตรงเลขเราซื้อ
ครับ
เลยผิด
ถ้าเราถ้าเราซื้อเป็น หลักกิโลเราออกทุกงวดแน่นอน
ออกทุกงวดแน่นอนเลย
อืมอืมอืม
มันออกเลยด้วย
ครับ
เขาบอกว่างวดนี้น่ะระวังตัวที่มันยังไม่ออก
อ่ะระวังตัวที่ยังไม่ออก
นี่นี่นี่เห็นไหมนี่การป้อมแก้แล้ว ถ้าถูกก็ถูกหมดเพถ้าผิดก็ผิดหมดเลย
แล้วนะครับ
หกห้าหกเอ้า
ซื้องวดที่แล้วเกือบห้าสิบใบงวดนี้จะซื้อกี่ใบห้าหกเอาหมดครับ หกห้าหกเร็ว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  ห้าหกหกห้า หกห้าเอาไหมเอาไหมเฮียหกห้าเอาไหม
หกห้าหกตรง
หกห้าตรงตรง หกห้าเร็วดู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 หกห้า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 
นี่ไงหกห้าศูนย์หกห้า
หกห้ามา ฮะ มา
เออเก้าตัวเดียวกันตา
เอาไปไหน เอาหกห้าพี่
สองใบ
หกห้าหกห้า
เดียวสองใบ
พอ
เออมัน
เอาเอา เอาเอาพอแค่นั้นเอาเอานี่คืน
ขึ้นห้องไฟน่ะห้องไฟน่ะ
นู่นนู่น
อ่าพูดได้น่ะ
การนั่งคืน
ไอ้
กี่ใบกี่ใบของเรากี่ใบ
ไอ้ตั้มไล่ไล่ไล่ตั้มไล่ไล่
ไล่เลยไล่เลย มาแล้วครับนี่นี่นะครับนี่นะครับ บุคคลพาโชคมาให้เรา
อันนี้กี่ใบพอ
เอาตรง กี่ใบ
สองใบ
เจ็ด
เจ็ด
ไม่ไม่
เจ็ดใบ
ใบหนึ่งหกห้าหก
พันเอ็ดพันเอ็ด
ไม่เดี๋ยวอันนี้อันนี้ อันนี้
อันนี้จ่ายแล้วอ่าไล่ใหม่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 นี่นี่สองใบนี้
น้องเมื่อกี้นี่
นี่สองใบนี้อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ครับ
นี่จ่าย
อ่านี่รางวัลใหญ่จะอยู่ที่นี่นะครับรางวัลใหญ่จะอยู่นี่แล้วนะครับ
ไม่มันมันกี่ใบนี่
ห้าใบกับสามใบ
ห้าใบกับสามใบนะหวยชุดหวยชุด
แปดใบ
อ่าแปดใบแปดใบเอ้าขอให้เฮงขอให้เฮงขอให้เฮง
พันพันเอ็ดครับ
พันหนึ่งอ่า
ร้อยครับป๋า
มามากโอ้สุดยอดสุดยอด เอาโชว์หน่อยไป โอ้นี่ อ่านะครับนี่นี่ อันนี้อันนี้อันนี้เงินที่ถือไว้นี่จะไปซื้อลอตเตอรี่ต่อใช่ไหมครับ
เอาหลายๆอย่าง
เอาขอให้เฮงขอให้เฮงครับขอให้เฮงโอ้นี่ครับผู้นำโชคมาให้กับหลักกิโล แล้วก็นำโชคต่อให้กับ อ่า ชาวโคราชเนาะ งวดที่แล้วก็ถูกตรงๆนะครับงวดที่แล้วโคราชก็ได้ไปสิบสองล้านนะครับคนคอนบุรีนะครับ งวดนี้จะเป็นคนคอนบุรีอีกเอ้ยจะเป็นคนโคราชอีกไหมรอรุ้นรอรุ้นนะครับ ฮะไปแล้ว วนแล้วนะครับ นะขอเฮงๆนะป้าเนาะ
อ่ะผมก็อยากให้ถูกแล้ว
นะ อ่าเน้นหกห้านะครับเลขตัวนี้หกห้าหกห้า อ่ะอาจารย์ป้อมปล่อยเลขต่อปล่อยเลขต่อ เอางวดนี้ใครอยากถูกหวยยกมือขึ้นครับ เอ้ใครอยู่ใครอยากถูกหวยยกมือขึ้นเร็ว โอ้นี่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  ไอคนที่มายกแสดงว่ายังไม่อยากถูกงวดนี้อ่าเอาคนที่เอาคนที่ยกมือถูกไปก่อนงวดนี้นะครับเนาะ เอาเอานี่อยากถูกด้วยอยากถูกเอาใหม่เอาใหม่ใครอยากถูกหวยงวดนี้ยกมือขึ้นเย้ เอานี่อะไรครับได้เลขอะไรห้าเจ็ดสองเจ็ดโอ้เลขเลขของหลักกิโล อ้าวนะครับนะครับ เลขตัวเดียวกันเลยนี่ ฮือฮานะครับได้มาจากหลวงปู่สวงก็เลขตัวเดียวกันนะครับเด้อ อ่ะตอนนี้เราส่งแขกนิดนึงครับเนาะจากโคราชเนาะคนจังหวัดเดียวกันเนาะ คนจังหวัดเดียวกันเลยนะครับแล้วก็มีพี่คนหนึ่งถูกเป็นแสนทุกงวดนะครับที่มาขอจากที่นี่ เอารอสักครู่เดี๋ยวอาจารย์ป้อมจะขึ้นไปปล่อยเลขเด็ดข้างบนรถนะครับ อ่านะครับส่งทางส่งทางไปเดี๋ยวอาจารย์ป้อมจะขึ้นไปปล่อยเลขเด็ดให้อีกที
ตอนนี้ขึ้นอยู่ก่อน
อ่า อ่าโชคดีโชคดีครับโชคดีหมดยังหมดยังถ้าตกรถเดี๋ยวผมไปส่งโคราชเด้อ อืม ไป ไปปล่อยเลขไปปล่อยเลขบนรถทัวร์กันต่อ อีกงวดนี้
เป็นยังไงเหรอมีล่าม
ศูนย์
ไปกลับ บนล่างกลับด้วย
อ่า อืม
กลับเด้อหน้าหลังกลับ
อ่า
นี่ข้างบน
ฉันถ่ายรูปแล้ว
ข้างบนข้างบน กลับไปกลับมากลับไปกลับมา
เอาศูนย์ห้าร่าง
กลับไปกลับมา ตัวเต็ง
เอาใครอยากถูกหวยงวดนี้ยกมือขึ้น เอ้ยเอาขอให้คนโคราชโชคดีโชคดีนะครับเด้อเอา สาธุสาธุสาธุอ่ะเดินทางปลอดภัยนะครับเด้อ
ทั้งถูกหวยทั้งได้กำไรกำไร
ทั้งถูกหวยได้ทั้งได้กำไรโอ้
ไปไหน
หันหน้าไปให้ เอฟ ซี หน่อยเด้อเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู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  ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เอาใครยังไม่ได้ถ่ายรูปแค่จานใบจานป้อม
อ่ะ
ฮัลโหลใครยังไม่ได้ถ่ายรูปอาจารย์ป้อมอ้าวถ่ายเลยนะครับตัวจริงเสียงจริง
อ่ะนะ
โทรหาผมตลอด เนี่ยคลิปของเราคนโคราชนะครับคนสูงเนิน
งวดหน้ามากันไหม ก็ใครครับ
แต่ผมมันอยู่โนนสูงเอ้ยไม่ใช่ อยู่หนองบุญนาค
อ่าผมอยู่คนโนนสูง
นะ
อ่าคนโนนสูงคนสีคิ้วนั่นแหละอ่าคนบ้านเดียวกันนะครับเด้อ
บนรถสูงบ้านอะไร
บ้านหนองสโหนครับ
โอ้ยพี่อยู่ตลาด
บ้านเดียวกัน
บ้านหนองสโหนบ้านหนองเอาไปต่อบ๊ายบาย
โทรหาผมตลอดนะครับกลางค่ำกลางคืนค่ะ
บายบายเออ
แต่ไม่รู้จักแปลแกไปซื้อนะแกยืนอยู่นั่นก็ซื้อมากับผมเลยอย่าไปซื้อยาก
เอา
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยรางวัลมันที่ออก
นะส่งทางส่งทางคนโคราชครับคนโคราชเหมือนกันขิดหลวงปู่สุขนะ บายบายโชคดีโชคดีครับโอ้เฮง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  อ่ะนะส่งทางเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ตัวรงของจริงอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ